สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map ของ Anime RangerX นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอน เอ เอฟ เค Event Boss ยูตะนะครับ ตอนนี้ก็มีคนได้ไป สิบเอ็ด คนแล้วนะยูตะ เหลืออีกแค่ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตัวเราก็ต้องรีบไปลงกันแล้วนะ คนดูเดี๋ยวเราไม่ได้นะ <coughs> อย่างแรกเลย ผมแนะนำก่อนเลยว่าให้เอาตัว damage ที่โหดที่สุดของเรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ย เราก็จะไม่ไหวนะ เราต้องใช้โบลี่นะ ผมแนะนำเป็นโบลี่นะ หรือไม่ก็ใครที่มีแบบ buff ศูนย์จุดหนึ่ง ตัว mythic อื่นๆ ก็เอามาเล่นได้นะครับ มันก็โหดเหมือนกันนะ โอเค อย่างต่อมาเนี่ยผมแนะนำเป็นเซเบอร์ก็ได้ มันวิ่งไวนะ คนดูวิ่งไว วิ่งค่อนข้างไว ผมว่ามันใช้ได้อยู่อะ ราคาถูกด้วย จากนั้นก็เราก็เอาตัวแบบถูกๆมาคนดู เอาตัวถูกมา ผมว่าแค่นี้ก็ผ่านแล้วมั้ง เดี๋ยวผมขอตัว damage ผมไปด้วยแล้วกัน นี่ โกโจ โอเค เดี๋ยวผมลองลงให้ดูนะครับทุกคน เนี่ย จริงๆเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมเอาตัว damage ของผม ก็คือโกโจ แล้วก็เอาเป็นเซเบอร์ กับพวกตัวถูกๆ เอาไปแบบรับ รับมือรับเท้าอะไรเงี้ย เออ ไป เดี๋ยวผมลงให้ดูกันเลย <coughs> ตอนนี้ผมก็ เอ เอฟ เค ไปสักพักแล้วนะ สำหรับ อีเวนต์บอสยูตะก็ยังไม่ได้นะครับ มันก็ค่อนข้างออกยากนะ ผมว่าออกยากอยู่ แต่ตอนนี้มีคนได้ไป สิบเอ็ด คนแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าไออีเวนต์ยูตะเนี่ย มันจะลงกับทุกคนได้ไง ผมก็เลยแบบกะจะมาไลฟ์ลงกับคนดูอย่างนี้ มันลงกับคนดูไม่ได้อะ โอ้เสียดาย เนี่ยครับ เราก็เปิด autoplay ไปเลย ชิวๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอเค เราก็เสกมอนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เอาพวกตัวพวกเนี้ยให้ไปแบบอยู่หน้าๆนะครับ เพื่อให้แบบมันจะได้ตีกันตรงนั้นนะครับ ไกลๆพอยูตะตายมันจะได้จบไวนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะช้านิดนึง แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ ยูตะก็ค่อนข้างอึดนะ เลือดเจ็ดแสนห้าเลยนะ ค่อนข้างอึด นี่แหละครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ให้ตัว damage ของเราตีไปเรื่อย มันจะมีตัวมาแทงให้เรานะครับ ประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยนะ เดี๋ยวพอ raid มาก็น่าจะได้เล่นด้วยกันนะครับ ตอนนี้น่าจะยังแบบมันไม่เหมือน LINE Rangers จริงๆอะที่แบบว่าเราเล่นคนเดียวเนาะ ต้องมีแบบ พี วี พี อย่างเงี้ย ถึงจะได้เล่นกับคนอื่นนะเนาะ อุ้ยโกโจตาย ก็เรียกมาใหม่ ยูตาค่อนข้างอึดนะ มันใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะคนดู กว่ามันจะจบเนี่ย <coughs> นี่ไงโกโกโจตียูตะใกล้จะตายแล้วนะคนดู ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ลงนี้ไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็เอาเมาส์เนี่ยไปวางตรง retry นะ แล้วก็เปิด auto click ไว้ แค่นี้มันก็ loop ได้เรื่อยแล้วนะคนดู ประมาณนี้เลย เนี่ยยูตะตาย โอเค พอยูตะตายแล้วเนี่ยมันก็จะ ง่ายแล้วนะคนดู มอนพวกนี้ก็ ตีแป๊บๆก็ตายแล้ว จากนั้นก็ จบเรียบร้อย ถ้ายูตะมันเกิดเรื่อยๆนี่น่าจะนานหน่อย โอเค โอเค ก็จบแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ยเราก็เอามาวางที่ retry แล้วก็ auto click ไป เราก็จะมีโอกาสได้ยูตะแล้วนะคนดู เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ เอ เอฟ เค ไปเรื่อย โอเคครับ ประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ